สวัสดีค่ะ มาดูซานต้าส่งของขวัญมาให้กล่องน่ารักเชียว ซานต้าฝนส่งมาให้ค่ะ จากอเมริกา พี่สาวที่น่ารักของเรา ดูกันค่ะว่า ในนี้มันจะมีอะไร เป็น สั่ง MV ให้น้อง กล่องน่ารักมาก พี่สาวอยู่อเมริกานะคะ แต่เขาสั่ง MV ที่เยอรมันให้ เจนเจนเจนโอ้เหมือนขนมเลย เหมือนขนมเลย มันคืออะไรกินได้ไหมเนี่ย มันคืออะไร ดีจังเลย โอ้ ต้องหาถุงใส่เนี่ย เดี๋ยวไปหาถุงก่อน ได้ถุงมาแล้วมาใส่ ฟองน้ำกันกระแทก เยอะมาก อะไรเนี่ย ใส่ยังไงวะ โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดเลย อยากให้น้องสุขภาพดี สั่งแอมเวย์ให้น้องเลย มาดูกล่องแรกคืออะไร มันคืออะไรคะ น้องไม่เคยกินเลย มันคืออะไร อ๋อเป็นกระปุก กระปุก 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 ทำอะไรเนี่ย ใช่ยังไงเนี่ย อันแรกคือกระปุก มาดูอันที่สองคืออะไร เครื่องดื่ม มิลเชค เครื่องดื่ม อุ๊บ น้องยังไม่ล้างหน้าเลย ครีมเช็ค อาหารเสริมหรือเปล่า ไม่รู้ เขาเรียกอะไร ข้างในนะคะ น่าจะเป็นเครื่องดื่ม จึงจึง อันนี้อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ ครีมเหรอ หรืออะไร โทนเนอร์ cleanser ครีม โอ้อยากให้น้องงามคักเนาะ อยากให้น้องหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดี พี่สั่งจัดเต็ม อันนี้อะไรเนี่ย ไม่อย่างเนาะบาทที่นี่ มันคืออะไรอ่ะ วิตามิน วิตามิน น้องสีงามกับบัดนี้แล้วเนาะ แกะตรงไหนวะ มันสิงาม มันอยากให้น้องงาม น้องบ่มักแต่งโตน้องบ่มัก ดูแลสุขภาพ เปิดไง วิตามิน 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 น่ารักเชียวกล่อง ปิดด้วย มีอีก มีอีก ยังไม่หมด ยังไม่หมด แม่ไปสั่งอันนี้ฮะ เยอะแยะ โอ้ คือสิเบิดหลายเนาะ ของขวัญใบหนา ของขวัญคริสต์มาส เปิดยังไงล่ะ ก็เปิดบ่ได้ อ๋อ เป็นหนังสือ หนังสือคู่มือ คู่มือต่างๆ เกี่ยวกับแอมเวย์ป่ะเนี่ย ยังบ่เบิดยังบ่เบิดอีหยังอีก อันนี้ก็วิตามิน วิตามิน บ่เห็น วิตามิน หอมนะ โอ้ เซรั่มเลยอะไร มันเป็นวิตามินซีมาใส่หน้าบนนี้นะ เบยเบยเบยบำรุงหนาน้อง <laughs> สิพ่อบอกขวดซ้ำเนี่ย หน้าน้องคือไงแท้ ป้าเจน้องดูแลเจ้าของ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เหลืออีกขวดหนึ่งมันคืออะไร อันสุดท้ายแล้วเขาเรียกอะไร นี่อย่างละอันนี้นะ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย เปิดมาก่อน อันนี้น่าจะเป็นอาหารเสริมอีกอันหนึ่ง ปิดดีดี สงสัย อาหารเสริม ขอบคุณพี่สาวที่น่ารักมากเลยค่ะ ไม่มีอะไรให้พี่สาวเลย มีแต่ความรักความห่วงใย เป็นของขวัญคริสต์มาสที่ ดีที่สุด ให้น้องดูแลสุขภาพร่างกาย ขอให้ พี่ฝนและพี่ไม้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ มีความสุขมากๆในวันคริสต์มาส แล้วก็ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะสำหรับของขวัญ สำหรับสุขภาพที่ดีน้องจะพยายาม ดื่ม ให้หมด กินให้หมด แล้วมาดูกัน วันนี้วันที่ เรื่องแล้ว15หรือ16 16 ธันวา ไม่ใช่15 ธันวา กินหมดนี้มาดูกันว่าร่างกาย จะเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ